แม่
มาแล้ว
แต่ท่าเดินก็เป็นแอนดี้แอนดี้นะ
ใช่แล้ว 100% ท่านี้คือท่ามันเลย
ใคร
ท่าแอนดี้ แอนดี้ชอบทำท่านี้
โอ้ แอนดี้
1,000%
และในรอบ final นี้นะครับหน้ากากโดรนจะใช้เพลง ไทย คำอธิษฐานด้วยน้ำตาจากคุณโดมจารุวัฒน์ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับหน้ากากโดรน
โอ้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ย
ใครอ่ะ
พี่พีเค
ช่วยกลับมาหา ช่วยกลับมาหา นี่คือคำอธิษฐาน ด้วยน้ำตา อีกสักครั้ง ฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา ช่วยกลับมาหา นาฬิกายังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉันไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงาม
ถ้ามันเกินพี่พีเค
ทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธ
อ่ะหรือเป็นพี่แอนดี้วะ
ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิม ฉันพร้อมใช้ทุกชั่วโมงในชีวิตที่เหลือที่มี เพื่อแลกแค่เสี้ยวนาทีที่จะได้เห็นเธอ อีกครั้ง คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินขอให้เธอได้ยินได้ไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที เพื่อเธอคนนี้คนเดิมกลับมา โอ้ กลับมา
เอาเพลงนี้มาแข่งกับฉันเนี่ยนะ ไหวเหรอ
ปรบมือดังๆให้กับหน้ากากโดรน
เยี่ยม
ตกใจเลยพอบอกว่าเป็นเพลงไทย ไม่อยากให้โดรนร้องเพลงไทยเลย แต่พอร้องขึ้นมาแล้ว เขาพยายามจะ ทำให้มันตรงโน้ตอ่ะเขาคุมอ่ะพยายามคุมลมที่มันจะเป็นสิ่งที่ยากด้วยนะคะ ต้องขอชื่นชมโดรนมาก ปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะถูกแบ่งไปเป็น2ลม แต่นี่เขาใช้ลมเดียว
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละที่มันทำให้เกิดความรู้สึกถึงว่าคุณเป็นคนเก่งในการร้องเพลง เซอร์ไพรส์มาก
หน้ากากโดรนอยากจะพูดอะไรกับคณะกรรมการทั้ง7คนเชิญครับ
สวัสดีคณะกรรมการครับ ผมเดอะโดรนครับ อก 40 เอว 30 สะโพก 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้ย
อ่า สุด
โดนหลอกพี่ไม่ได้หรอก
คณะกรรมการทั้ง7ท่านนะครับผมขอคนละหนึ่งชื่อคิดว่าหน้ากากโดรนคือใครเริ่มจากพี่ดี้ครับเชิญครับ
มั่นใจว่าเป็นบีพีรพัฒน์
บีพีรพัฒน์ พี่ตั๊กครับ
พี่ไม่เปลี่ยนใจค่ะเพราะว่าพี่จำเขาได้ขึ้นใจเลยการร้องการเต้นการที่จะ มูฟไปทางไหนก็ตามนะหรือว่ามือไม้อะไรก็ตามคือทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในหัวมันติดตาพี่มากเลยเป็นใครไม่ได้นอกจากแอนดี้เพราะว่าการร้องประเภทที่ว่าลมเดียวอย่างนี้แข็งแรงขนาดนี้คุณโหนข้ามห้วยขนาดนี้
ต้องเป็นคนออกกำลังกาย
ใช่
ก็เลยคิดว่าพี่แอนดี้
แอนดี้
พี่นุ้ยครับ
วันนี้นุ้ยจะฉีกหน้ากากของคุณออกมาฮะ พี่พีเคฮะ
พี่พีเค ครูอ้วนครับ
แอนดี้ค่ะ
แอนดี้อีกแล้วครับ พี่ป๋องครับ
ผมจะชำแหละเขาเลยนะ
ครับ
ผมบอกเลยว่าผมรู้จักแม้กระทั่งลมหายใจของเขาผมเคยร่วมงานกับเขาทั้งรายการแล้วก็หนังนะครับที่คุณไปถ่ายกันเมื่อกี้เนี่ยในวิทยาเนี่ยคอนโดเขาเอง
คอนโดเขาเอง
คอนโดเขาด้วยวิธีการทักทายเขาท่านี้ก็ดีท่าที่ลงไปคุกเข่ากับพื้นก็ดี
ครับ
ท่าเต้นของเขาก็ดีมันคือจิตวิญญาณของแอนดี้เขมพิมุกครับ
ผิดคน แล้วอย่ามาห่วงฉันเลยเธอ ผิดคนแล้วกลับไปห่วงเขาเลยไป ปล่อยฉันไว้ เธอห่วงผิดคนแล้วให้เธอ
แอนดี้เขมพิมุก
ถ้าไม่ใช่แอนดี้เขมพิมุกทั้งหมดในนี้กระทืบผมได้เลย จริงจริงๆผมจะไปนอนตรงกลางเวทีแล้วช่วยมากระทืบผม
โอ้นี่สภาพยังไม่โดนกระทืบยังขนาดนี้อ่ะ โอ้ โหถ้าโดนไปแล้วจะขนาดไหนวะ
โอเค พี่ก๊อฟครับ
ลักษณะเขาคือพี่แอนดี้ทั้งนั้นเนี่ยครับยังไงก็พี่แอนดี้
แอนดี้อีกแล้วสุดท้ายพี่โตครับคิดว่าใครครับ
ผมว่าหลายๆคนทั้งนั้นกำลังมาผิดทางนะครับ
เอาแล้ว
พี่ป๋องกำลังทำผิดมหันต์ใหญ่มากนะครับผมจะเป็นคนแรกที่จะไปอยู่ตรงนั้นหน้าพี่ป๋องตอนที่เขาเปิดหน้ามา
ใจเย็นๆ โตครับโตครับ
ผมได้ฟังเขาร้องตอนซ้อมเพลงนี้ทำให้มั่นใจมากขึ้นติดตามตั้งแต่เพลงสากลจนถึงเพลงนี้ทำให้รู้สึกว่า คนนี้แน่นอน ถ้าคุณย้อนกลับไปเมื่อก่อนตอนผมเด็กๆมีวงบอยแบนด์วงหนึ่งชื่อว่าวงเซน มีสมาชิกคนหนึ่งเป็นนักร้องนำของวงซึ่งเป็นดีเจสมัยนั้นชื่อว่า คุณพีเค
รักกันให้ดีนะ ให้นานนะ อยู่กันดีๆรักกันให้
นี่
ร้องเพลงติดสำเนียงคือสังเกตได้พอร้องเพลงไทยปุ๊บ เขาจะมีบางคำที่เป็นแบบ เป็นฝรั่งหน่อยเป็นหน่อยชานชานหน่อย
สำเนียงอังกฤษ
เป็น R&B ก็คือวงเซนเป็นแนวนี้เสียงร้องแบบนี้คุณกลับไป search ฟังได้ พี่ป๋องครับเจอกันครับ คนแรกอยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโกรธอะไรกันหรือเปล่าครับผม
PK แน่นอน
สองเท้าโตแน่ๆ
มันเปิดเลยเหรอ
ถ้าไม่ใช่พี่พีเค ผมให้พี่ป๋องกระทืบผมแทน
เอาเปล่า
โอเคโต
เอาเปล่า
ได้โตประกาศศึกกับพี่แล้ว ไม่พีเคก็แอนดี้เราได้เจอกันแน่
ได้แล้วนะครับคนละหนึ่งชื่อจากคณะกรรมการทั้ง7ท่านนะครับ